This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Reader EP ที่ 17 แล้วค่ะ และวันนี้คุณอยู่กับแพรณัฐพรเพ็งกุลนะคะ วันนี้แพรขอหยิบยกหนังสือเล่มนี้มาให้เพื่อนๆ เป็นประโยชน์ต้อนรับปีใหม่กันค่ะ The Promise Keeper คนประสบความสำเร็จคือนักรักษาสัญญา เขียนโดยคุณนินอยรัฐธีชาญชินปวิณณัชนะคะ เขาว่ากันว่าจงเป็นนักรักษาสัญญา แล้วทุกความปรารถนาจะกลายเป็นความจริง คุณรัฐธีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นักกิจกรรม นักวิ่ง นักปีนเขา นักปฏิบัติธรรม หลายนักมากเลยค่ะ คุณนินอยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าทุกสิ่งที่ทางคุณนินอยทำสำเร็จ เพราะเขาเป็นนักรักษาสัญญา แล้ววันนี้แพรจะเอาหนังสือเล่มนี้มาย่อยให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ติดตามกันได้เลย ในหนังสือแบ่งออกเป็น 3 part หรือ 3 บทด้วยกันนะคะ บทแรกว่าด้วยการสร้างผู้นำและสร้างธุรกิจ บทที่ 2 สร้างทีมหรือ Team Building และบทที่ 3 สร้างตัวตนนะคะ ทั้ง 3 บทจะมาร้อยเรียงกันและต่อเติมจิ๊กซอว์ให้ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองเป็นนักรักษาสัญญาได้ เราไปกันทีละบททีละตอนกันค่ะ บทที่ 1 ว่ากันด้วยการสร้างผู้นำและการสร้างธุรกิจ ก่อนอื่นนะคะ อยากทำความเข้าใจกันตรงนี้นิดนึงว่าความเป็นผู้นำไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในองค์กรหรือว่าตำแหน่งในธุรกิจของคุณนะคะ แต่ภาวะผู้นำต่างหากหรือนิสัยความเป็นผู้นำที่จะเป็นตัวบอกว่าเราแต่ละคนเป็นผู้นำหรือเปล่า ซึ่งภาวะผู้นำเหล่านี้ค่ะทำให้เราทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยย่อยเล็กๆ คือการนำตัวเองนำครอบครัวของเรา นำองค์กรเล็กๆของเราหรือทีมเล็กๆของเรา และขยายผลไปสู่การนำธุรกิจใหญ่ๆของเรานะคะ แล้วนิสัยของความเป็นผู้นำหรือภาวะผู้นำเหล่านั้นมีอะไรบ้าง แพรหยิบยกเข้ามาจากหนังสือ 10 ข้อด้วยกัน ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 Be a learner ต้องเป็นนักเรียนรู้อยู่เสมอ หรืออย่างที่คุณนินอยเขียนไว้ว่า มนุษย์ทุกคนควรมีเรื่องให้ขึ้นชั้นอนุบาลเสมอๆตลอดชีวิต อย่าหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ดีที่สุด แต่เราเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ได้ต่างหาก ข้อ 2 Be a builder ต้องเป็นผู้สร้าง ผู้นำคือผู้ที่กรุยทาง เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของผู้สร้างก็คือ อดทน อดทนต่อการสร้าง อดทนต่อการค้นหา อดทนต่อการหาแนวทางเพื่อสำเร็จ 3. Be an explorer คือเป็นนักสำรวจ และสิ่งที่ผู้นำควรสำรวจก่อนอันดับแรกคือสำรวจภายในตัวเองว่าตัวเองจะต้องพัฒนาอะไรจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรค่ะ ข้อ 4 Be a finisher เป็นนักทำให้สำเร็จง่ายๆค่ะ ไม่ว่าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้ว เริ่มแล้วก็ต้องทำให้จบทำให้เสร็จ 5 Be solid เป็นคนไม่หวั่นไหวง่าย ในที่นี้คือไม่หวั่นไหวรวมถึงต่อคำพูดของคนอื่น ต่อสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าเรามักจะเจอคลื่นลมตลอดเส้นทางของเรา 6. Be wise เป็นคนฉลาด ฉลาดในที่นี้ไม่ได้แปลว่า IQ สูงนะคะ แต่เป็นคนฉลาดรู้ที่จะวางใจให้ถูกที่ ในการสร้างของเรา เราจะต้องวางใจที่กระบวนการไม่ใช่ผลลัพธ์ เช่นนี้แล้วเราถึงจะฉลาดต่อการดำเนินธุรกิจหรือดำเนินชีวิตและเป้าหมายของเรา ข้อ 7 Be positive เป็นคนคิดบวก คิดบวกในที่นี้ไม่ได้แค่คิดแบบโลกสวยนะคะ คิดบวกคือการคิดตามความเป็นจริง และคิดต่อไปให้ได้ คือคิดก้าวหน้าให้เราสามารถดำเนินหรือต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะคะ ข้อ 8 Be grateful มีความรู้สึกขอบคุณ เพราะตลอดเส้นทางของเรา เราดีขึ้นได้ เราประสบความสำเร็จได้ล้วนผ่านการสนับสนุน และความช่วยเหลือจากหลายๆคน การที่ผู้นำมีความรู้สึกขอบคุณ ก็จะทำให้เส้นทางสวยงามนะคะ ข้อ 9 Be a giver จงเป็นผู้ให้ นึกถึงและระลึกถึงว่าเราควรจะเป็นผู้ให้เสมอก่อนที่เราจะได้รับอะไรก็ตาม ข้อ 10 Be not just a leader ในที่นี้หมายถึงว่าเราควรจะมีหมวกในการสร้างมิตรสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับผู้คนด้วยไม่ใช่แค่เป้าหมายสำเร็จ แต่ว่าคนเสียหาย สร้างความสัมพันธ์ตลอดเส้นทางไม่ใช่เป็นแค่ผู้นำของเขาเท่านั้นค่ะ ส่งท้ายบทที่ 1 ด้วย GPS mindset ที่ถูกต้องในการสร้างธุรกิจนะคะ ข้อแรกนะคะ mindset ที่ดีก่อน mindset ที่ดีคืออะไรนะคะ mindset ที่ดีคือ mindset ที่ไม่ต่อต้าน และไม่ยอมรับความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะคนที่รู้สึกว่าเราไม่สามารถผิดพลาดได้เลยนะคะ หรือ แอนตี้ความล้มเหลว จะทำให้เราเดินต่อในเส้นทางอย่างมีความทุกข์ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เปิดกว้างทางความเชื่อ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราผ่านมาในอดีตหล่อหลอมให้เราเกิดความรู้ความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ และมีความเชื่ออีกหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้ แต่มันเป็นจริงและดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้น GPS ที่ถูกต้องคือเราเปิดกว้างทางความเชื่อ มี growth mindset และพร้อมจะปรับเปลี่ยนหากเรารู้ว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อมาแต่เดิมไม่ถูกต้อง ข้อ 3 จากง่ายไปยาก เพราะเส้นทางทุกเส้นทางนะคะ ก่อนที่เราจะทำเรื่องยากได้เก่ง ลองหาเรื่องง่ายๆ มาทำและพัฒนาตัวเองไปก่อน ข้อ 4 ความสำคัญของระยะยาว เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ อาจจะมองโฟกัสแค่ระยะสั้น ทำให้เราเบี่ยงเบนจากเส้นทางไปได้ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายและมองให้เห็นระยะยาว การมองเห็นระยะยาวจะทำให้เราประหยัดเวลา เพราะเรารู้ว่าทิศทางที่ถูกต้องคืออะไรนะคะ และ GPS mindset ข้อสุดท้ายคือ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้ เราต้องคุยกับตัวเองได้ดีนะคะ เพราะว่ากำลังใจเราอาจจะหาได้จากผู้อื่น แต่ความเข้มแข็งทางจิตใจ มันต้องเกิดขึ้นจากตัวเราเองเท่านั้นค่ะ คุณนินอยฝากไว้ซึ่งดีมากๆเลยนะคะว่า ความมั่งคั่งและความสำเร็จที่แท้จริงนั้นคือสิ่งที่คุณเป็น ความสามารถที่คุณมีที่คุณสั่งสมไว้ในการลงทุน การเติบโตจากการไม่ยอมแพ้ และการเรียนรู้และตัวตนใหม่เหล่านี้ต่างหาก ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสร้างมาได้ด้วยตัวเอง และไม่มีใครสามารถขโมยหรือแย่งชิงไปจากเราได้ค่ะ บทที่ 2 ว่าด้วยการสร้างทีม ขอแบ่งเป็น 2 ส่วนย่อยๆนะคะ ส่วนแรกคือหลักคิด 4 ประการในการปรับตัวเพื่อทำงานเป็นทีม และ 2 นะคะ เทคนิคหรือแนวคิดง่ายๆในการสร้างทีมค่ะ ว่ากันด้วยหลักคิด 4 ประการนะคะ ข้อแรกค่ะ คิดบวกหรือ positive thinking ที่หลายๆคนเคยได้ยินนะคะ การคิดบวกคืออะไร เราอาจจะเรียกได้ง่ายๆว่า คือการสนทนากับตัวเราเองนะคะ คือบทสนทนาภายในที่เรามีให้กับตัวเราเอง คุณนินอยแนะนำว่าเราควรจะมีชุดข้อความง่ายๆที่เราเอามาใช้เพื่อปรับตัวและปรับใช้ได้ทันทีเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ ข้อความเหล่านั้นเช่นนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หากไม่ท้าทายเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อ 2 ให้คิดตามความเป็นจริง หลังจากที่เราคิดบวกแล้วนะคะทำให้เราไม่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง เราก็ต้องกลับมาคิดตามความเป็นจริง ซึ่งสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธก็อาจจะใช้หลักการคิดจากปัจจุบันคิดตามความเป็นจริงมาใช้ได้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ คิดอย่างไรให้ไปต่อในทางที่ดีหรือ optimistic thinking นะคะ คือการคิดอย่างคนมีกำลังใจและตัดสินใจว่าจากสถานการณ์นี้เราจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไร ไม่ใช่คิดบวกหรือโลกสวยแต่อยู่กับที่ และแนวคิดสุดท้ายก็คือคิดอย่างไรให้ก้าวหน้า นอกจากจะทำให้เราลุกต่อไปแล้วนะคะ ก็ต้องคิดอีกว่าเฮ้ยแล้วเราจะก้าวหน้าได้อย่างไร หรือเรียกว่า progressive thinking นะคะ เป็นการคิดเพื่อจะกลับมามองว่าเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเหล่านี้ ถ้าเราจะยังคงเดินต่อเพื่อเป้าหมายของเรา เราควรมีแผนงานหรือการลงมือทำอย่างไรนั่นเองค่ะ ส่วนที่ 2 ว่าด้วยการสร้างทีมนะคะ ทีมคืออะไร ข้อแรกทีมก็ต้องประกอบด้วยสมาชิกใช่ไหมคะ team member คือหัวใจสำคัญของทีมนะคะ team member ที่ดีคือไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งนะคะ เพราะคนที่เก่งแต่ไม่ดีก็อาจจะเป็น toxic ของทีมได้ คุณนิน้อยให้ข้อสังเกตไว้ว่า ระหว่างคนที่เป็น toxic ที่เก่งนะคะ กับคนดีที่อาจจะไม่ได้เก่งมาก หลายครั้งเราอาจจะต้องตัดสินใจเลือกคนดี เพราะว่าคนที่ toxic เขาก็จะทำให้การสร้างบรรยากาศของทีมเป็นลบได้อย่างมาก และเราทุกคนสามารถเป็นสมาชิกที่ดีของทีมได้นะคะ เริ่มต้นง่ายๆ คือการที่มีใจเสียสละเพื่อทีม และรู้ตัวว่าทุกการกระทำของตัวเองจะกระทบกับทีม ดังนั้นเราก็จะทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ดี เช่น ไม่มาสาย ให้ความร่วมมือ เป็นตัวอย่างที่ดี จุดเริ่มต้นเหล่านี้จึงสามารถทำให้ผู้คนนะคะ เสียสละและบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นของทีมได้ค่ะ ข้อต่อมาเมื่อมีทีมแล้วนะคะ เราก็ควรจะมีเป้าหมายของทีม หรือทำให้ทุกคนเห็นจิ๊กซอว์ภาพเดียวกัน ว่าทีมของเราจะประสบความสำเร็จหรือเดินไปในทิศทางไหน และบนเส้นทางเหล่านั้นทุกๆ team member จะได้ประสบความสำเร็จหรือเติบโตขึ้นอย่างไรนะคะ มีเขามีเป้าหมายของเขาอยู่ในเป้าหมายของทีม และสิ่งเหล่านี้จะทำให้ core value ของทีมแข็งแกร่งค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายของทีมก็คือ หากทีมประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทุกคนควรจะเป็นก็คือไม่ใช่คิดว่าความสำเร็จนั้นเกิดจากคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ต้องให้เครดิตแก่ทีม เพราะมีทีมที่ดีเราถึงมีการสำเร็จในทิศทางที่ดีเหล่านั้นค่ะ หลักคิดสุดท้ายในการสร้างทีมก็คือ เราทุกคนต้องเข้าใจว่าการเกิดความขัดแย้งในทีมเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเอามาแชร์ในการกำจัดความขัดแย้ง ข้อแรกนะคะ ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าเราทุกคนล้วนแตกต่างกันได้นะคะ สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือแตกต่างทางความคิด รักษาจุดร่วมสงวนจุดต่าง ยอมรับซึ่งกันและกัน และอีกข้อหนึ่งที่คุณนินอยให้ไว้ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ น่าจะเรียกได้ว่าเป็น culture ขององค์กรที่ถ้าเรานำไปปฏิบัติแล้ว น่าจะลดทอนความขัดแย้งได้มากๆนะคะ สิ่งนั้นก็คือ 5G นะคะ G แรกคือ girls and guys ก็คือเราควรจะหลีกเลี่ยงและไม่ยอมรับเรื่องชู้สาวนะคะ เพราะเรื่องชู้สาวนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะสามารถสร้างปัญหาลุกลามได้กับทีมอย่างมาก ข้อ 2 เกม เกมในที่นี้รวมถึงการไป entertain นะคะ เพราะการชวนกันไปทำสิ่งที่บันเทิงอาจจะรบกวนการสร้างเป้าหมายของทีมได้ค่ะ และก่อให้เกิดความไม่มีระเบียบวินัย ข้อ 3 gambling นะคะ อันนี้อาจจะไม่ต้องพูดเลยว่าการชวนไปพนันล้วนสร้างความเสียหายและลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตของทีมได้ ข้อ 4 gossip การนินทา ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงทั้ง level team member ด้วยกัน หรือ team leader นะคะ เพราะการนินทาล้วนก่อให้เกิดบาดแผลและการผิดใจกันได้นั่นเอง ข้อ 5 ค่ะ Good life นะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ คือชีวิตที่ดีการยึดติดว่าฉันดีอยู่แล้ว รวมไปถึงการอวดนะคะ สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เหล่านี้ก็ก่อให้เกิดความเป็นพิษในทีมได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น 5G ถ้าเรารักษาไว้ หรือเรียกว่าเป็นรณรงค์เป็น culture ขององค์กร จะสามารถลดทอนความขัดแย้ง และปัญหาในทีมได้อย่างมากเลยค่ะ ขอทิ้งท้ายแนวคิดที่คุณนินอยฝากไว้นะคะสำหรับสมาชิกในทีมทุกคนในการปรับตัวและการสร้างทีม สิ่งนั้นก็คือแนวคิดที่ว่าเราแต่ละคนไม่ใช่คนสำคัญเหนือคนอื่นหรือสิ่งอื่นใดนะคะ เราทุกคนควรมีใจพร้อมจะเสียสละเพื่อทุกคนในทีม เป็นผู้สร้างนะคะ เสียสละเป็นเบื้องหลังที่แข็งแกร่งที่สุดคอยสนับสนุนนะคะให้ผู้อื่นผลักดันผู้อื่นผลักดันเป้าหมายของทีมอย่างนี้นะคะทุกๆคนจะสามารถส่งเสริมศักยภาพซึ่งกันและกันและบรรลุเป้าหมายของทุกคนในทีมและเป้าหมายของทีมได้ค่ะ บทที่ 3 ว่ากันด้วยเรื่องการสร้างตัวเองนะคะซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือการสร้างนิสัยซึ่งจริงๆแล้วคือการเปลี่ยนแปลงนิสัย 2 แนวคิดที่ถูกต้องนะคะและ 3 นำไปสู่ character หรือตัวตนที่สมบูรณ์ของเราค่ะ เรื่องแรกคือการเปลี่ยนแปลงนิสัยนะคะนั่นก็คือการเอาชนะนิสัยเก่าแล้วก็บ่มเพาะนิสัยใหม่นั่นเอง 3 เทคนิคที่เอามาฝากกันค่ะข้อแรกคือการเอาชนะความกลัว ความกลัวเป็นเรื่องพื้นฐานที่คนทุกคนมักจะมีนะคะไม่ว่าการจะทำเรื่องใหม่รวมไปถึงการมีนิสัยใหม่ๆและสิ่งที่จะช่วยให้เราเอาชนะความกลัวได้ก็คือการมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือใหญ่ขอเพียงแค่ชัดเจนนะคะเทคนิคที่คุณนินอยฝากไว้ก็คือการเขียนเป้าหมายนะคะยิ่งเรากลัวมากก็ควรเขียนเป้าหมายบ่อยๆนะคะเช่นตื่นมาทุกเช้าก็เลยเขียนเป้าหมายของเราเอาไว้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราผลักดันเอาชนะความกลัวได้ค่ะ ข้อ 2 มีความเพียรพยายามนะคะคุณนินอยฝากเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณนินอยค้นพบนะคะว่าวิธีพัฒนาตนเองที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่งก็คือการเติบโตด้วยการทำงานและในการเติบโตด้วยการทำงานก็คือเรามีความเพียรพยายามนะคะหลายๆเรื่องเรายังทำไม่ได้เรายังทำไม่เก่งแต่อานิสงส์ของความเพียรพยายามนี่เองที่จะทำให้เราสำเร็จได้ค่ะและข้อสุดท้ายก็คือการดีขึ้นต่อเนื่องจนนิสัยเปลี่ยนแปลงนะคะการที่นิสัยของเราจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันหรือ2วันสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องทำนิสัยใหม่นะคะทำให้เราดีขึ้นต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆและความต่อเนื่องนี้เองเราถึงจะได้นิสัยที่เราต้องการค่ะ แล้วเพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าเมื่อเราไปถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จของเราสิ่งที่มีค่ามากกว่าเป้าหมายที่เราได้ก็คือนิสัยที่เราเปลี่ยนแปลงหรือนิสัยความสำเร็จนั้นๆค่ะเมื่อเรามีนิสัยความสำเร็จนั้นนะคะเราก็จะสำเร็จได้ยิ่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไปอีกค่ะหรือที่ผู้เขียนเขียนเอาไว้นะคะว่าคนที่มีนิสัยสำเร็จจะสำเร็จเป็นนิสัย และเอามาฝากกันอีก5ข้อค่ะที่จะช่วยทำให้เราเกิดความต่อเนื่องนะคะข้อแรกเราต้องคิดว่าเราได้ลงมือทำแล้วให้ความสำคัญกับลงมือทำ 2. ตาอยู่ที่เป้าหมายนะคะจดจ่ออยู่ที่เป้าหมายและมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นทุกๆวันนะคะ 3. รากฐานความเชื่อต้องแน่นนะคะอันนี้สำคัญมากว่าเราต้องคุยกับตัวเองให้ดีและถ้าเราไม่มั่นใจในวิธีคิดของตัวเองก็ต้องหาโค้ชที่ดีโค้ชที่ถูกต้องกับเราค่ะข้อ 4 มีสมาธิและต้องอดทนอดทนอดทนนะคะอันนี้ใน The Reader หลายตอนของเราก็จะพูดเรื่องความอดทนไว้มากนะคะความอดทนไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ก็เป็นรากฐานสำคัญที่เราจะสำเร็จค่ะ และข้อ 5 นะคะศรัทธาในกฎแห่งความสม่ำเสมอ อันนี้ทางแพรเคยอ่านมานะคะว่าคนหลายๆคนนะคะมักจะรอไม่ได้นะคะ และคอยจะถามหรือถามตัวเองเสมอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะดีขึ้นกว่าเดิม และคอยจะวัดผลตลอดเวลา เราต้องทำใจให้นิ่งและรู้ว่าในหลายๆอย่างนะคะ มันอาศัยเวลาเติบโต เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อนะคะ ว่าถ้าเราสม่ำเสมอแล้ว ทุกอย่างที่เราทำจะผลิดอกออกผลอย่างแน่นอนค่ะทิปเล็กๆที่อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับการสร้างนิสัยหรือการเอาชนะนิสัยเก่านะคะ ก็คือเราควรจะเลือกอยู่ในที่ที่ความฝันของเราจะงอกงาม หรือทำให้เราเปลี่ยนนิสัยได้ เพราะว่าบรรยากาศนะคะและสิ่งแวดล้อมมีผลต่อตัวเราเป็นอย่างมากค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลือกสิ่งแวดล้อมของเราดีๆนะคะ นิสัยของคนสำเร็จ นิสัยความสำเร็จสำคัญกว่าความรู้นะคะ ความรู้มันเป็นเพียงแค่ knowledge นะคะที่มีวันหมดอายุ แต่ถ้าเราบ่มเพาะนิสัยของคนสำเร็จแล้วอะค่ะ เราจะเติบโตต่อเนื่องได้อย่างแน่นอน เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเลือกจะเปลี่ยนแปลงนิสัยใดนิสัยหนึ่งอาจจะเริ่มอย่างนี้ค่ะ เริ่มจากเรามาพิจารณาตัวเองว่านิสัยไหนที่เราอยากจะแก้ก่อนนะคะ และยิ่งถ้านิสัยนั้นมีผลกระทบเป็นอย่างมาก เราก็เลือกนิสัยนั้นมาเปลี่ยนก่อนค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่นการตื่นเช้านะคะ สมมุติว่าเราเป็นคนที่ตื่นสายมากๆเลย และทำให้เราลนลานนะคะ ไปประชุมก็สาย ไปทำงานก็สาย และมีผลต่อความสำเร็จทั้งวัน เราก็ลองแก้นิสัยตื่นเช้านะคะ ปรับปรุงมาเปลี่ยนว่าโอเค ตื่นเช้าแล้วเราทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราปรับนิสัยแบบนี้ก่อนนะคะ รับรองว่าสิ่งดีๆที่เหลือก็จะตามมาแน่นอนค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะ ว่าด้วยแนวคิดถูกต้องจิตใจหนักแน่นและ growth mindset นะคะ ขอหยิบยก 4 mindset ในการพัฒนาตนมาฝากกัน ข้อแรกคือการกลัวความผิดพลาดนะคะ มากกว่าการใส่ใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง คนส่วนใหญ่มักจะกลัวว่าเราจะผิดจะพลาดนะคะ แล้วก็ไม่กล้าให้มีการล้มเหลวอยู่ในประวัติชีวิตของตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คนพัฒนามากกว่าก็คือการเป็น active learners คือการกล้าทำนะคะ แล้วเอาประสบการณ์นั้นมาเป็นตัวที่ทำให้เราเก่งขึ้นค่ะ 2 นะคะ คือคนส่วนหนึ่งมักจะสนใจและศึกษาแต่ความสำเร็จมากกว่าการเรียนรู้ความล้มเหลว ทำให้คนจำนวนมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะกล้าลงมือทำ แต่ทำได้ไม่ยาวนานนะคะ เพราะเข้าใจไปว่าทุกๆเป้าหมายจะประกอบด้วยความสำเร็จเท่านั้นนะคะ จึงไม่สามารถอยู่กับความพ่ายแพ้ได้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผู้เขียนฝากเอาไว้นะคะว่าผู้ชนะเขากลับเป็นคนที่ยืนหยัดและรับมือกับความพ่ายแพ้ได้เป็นเรื่องปกติ จนสามารถพาตัวเองกลับมาชนะได้ในระยะยาว เพราะอะไรคะ เพราะเส้นทางของเรามันไม่ใช่เป็นระยะสั้นๆนะคะ เราอาจจะแพ้หรือไม่ได้ดั่งใจในเป้าหมายสั้นๆ แต่ถ้าเรารับมือกับมันได้นะคะ เป้าหมายระยะยาวนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงมากกว่า ข้อ 3 คือคนส่วนหนึ่งนะคะ มักจะสื่อสารโดยคิดถึงแต่ใจตนเอง จนลืมคิดถึงใจคนอื่น การสื่อสารสะท้อนความคิดของเรานะคะ หลายๆคนมักจะพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูด มากกว่าจะพูดในสิ่งที่มีเมตตา หรือพูดให้ก่อประโยชน์กับผู้ฟังค่ะ ถ้าเราลองปรับในความคิดและการสื่อสารเหล่านี้ ก็จะมีการออมใจจากผู้พูดและผู้ฟังเกิดขึ้น ข้อสุดท้ายค่ะ คนส่วนหนึ่งมักจะมองเห็นอุปสรรคใหญ่กว่าโอกาสเสมอ ทำให้พวกเขานะคะ ไม่กล้าลงมือทำหรือไม่กล้าไปต่อ หรือทำไปบ่นไปนะคะ ความจริงแล้วทุกๆเรื่องนะคะ ในทุกโอกาสมีปัญหาเสมอ ถ้าเราปรับมุมมองนะคะ เห็นโอกาสนะคะ และเอาแรมของเรานะคะ ความคิดของเราไปหาแนวทางแก้ไขปัญหาแก้ไขอุปสรรคเหล่านั้น ก็จะเกิดให้ความคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนาตัวเราเองรวมทั้งนิสัยใหม่ๆได้ค่ะสุดท้ายนะคะ ขอเติมเต็มเทคนิคง่ายๆนะคะ เพื่อ mindset ที่สมบูรณ์ค่ะ คุณนินอยฝากไว้ 2-3 เรื่องนะคะ ที่แพรอยากจะเอามาขมวดแล้วก็ฝากไว้ ข้อแรกนะคะ ขอให้กล้าก่อนเก่งนะคะ นักรักษาสัญญาเขากล้าก่อนเก่ง ทำนะคะ แล้วเอาประสบการณ์เหล่านั้นน่ะมาทำให้เราพัฒนาฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คือทักษะมันจะมาพร้อมกับการลงมือทำของเรานั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ ให้เราฝึกทำไปอีกนะคะ เพราะว่าคนทุกคนนะคะจะเติบโตจากการลงมือทำและการตัดสินใจนะคะ คือการมองหาแนวทางในการแก้ไขอุปสรรค และการตัดสินใจบ่อยๆ เหล่านี้เองค่ะ จะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ ใช้เวลามาแก้นิสัยมากกว่าสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่สำเร็จสักทีนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณนินอยก็ยังย้ำว่าทำไม่เป็น ทำไม่ได้หรือยังไม่ทำ เราต้องตอบตัวเราเองดีๆนะคะ โฟกัสที่กระบวนการแก้นิสัย มีความสุขกับเส้นทาง แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ ซึ่งไม่ใช่แค่ว่าเป้าหมายสำเร็จนะคะ คือการที่นิสัยเราเปลี่ยนไปแล้วอย่างถาวรนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ คือการสร้างตัวตนที่สมบูรณ์ให้เป็น ultimate character ของเรา คือการเป็นนักรักษาสัญญานะคะ Be the Promise Keeper คุณนินอยนะคะ ได้เขียนเอาไว้ว่าการที่เป็น the Promise Keeper ก็คือการที่เลือกที่จะเป็นนักรักษาสัญญานะคะ มันคืออะไร คือการที่เมื่อเราสัญญาอะไรไว้ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ เราเลือกที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นหรือสำเร็จ ไม่ว่าระหว่างเส้นทางจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอหยิบยกข้อความนี้เป็น character ของนักรักษาสัญญามาฝากกันค่ะ ให้เราลองเช็คตัวเองกันดูนะคะ เมื่อมีโอกาสล้มเลิก เราจะเลิกหรือไม่ เมื่อมีข้ออ้างใหม่ๆ เราจะใช้มันผิดสัญญาหรือเปล่า เมื่อมีอุปสรรคที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างทาง เราจะยอมแพ้หรือเดินหน้าต่อ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะกลายมาเป็นคุณลักษณะของคุณหรือ character ของคุณนั่นเอง หรือแพรเรียกง่ายๆนะคะว่าในตลอดเส้นทางเราจะมีเรื่องใหม่ๆ อุปสรรคใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ signature ของเราคืออะไรนะคะ สิ่งที่เราสร้างขึ้นจากการชนะไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรก็ตาม มันจะหล่อหลอมเป็นตัวตนของเรา ตัวตนที่คนก็ยังรู้สึกได้นะคะว่า เราคุณคนนี้นะคะ ถ้ารับปากอะไรแล้วจะทำ ถ้าตั้งใจอะไรแล้วจะทำ ทุกคนทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ ก็คือไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาระหว่างเส้นทางนั่นเอง ในส่วนนี้นะคะ แพรขอหยิบยก 5 พลังใจที่ได้จากหนังสือในตอนนี้ เอามาให้นักรักษาสัญญาใช้เป็นอาวุธทางใจและเป็นกำลังใจตลอดเส้นทางค่ะ ข้อแรกอดทนจนความงามปรากฏค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าในเส้นทางเราอาจจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ ให้เรารู้ว่าความงามรออยู่นะคะ ในเส้นทางของเราถ้าเราอดทนจากเรื่องยากจะเป็นเรื่องง่ายนะคะ เราจะรับมือสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น จนความงามนะคะ หรือเป้าหมายของเราเกิดขึ้นจริงค่ะ ข้อ2นะคะ ระวังเรื่องความท้อค่ะ เราอาจจะท้อได้เมื่อสิ่งที่เราทำไม่ได้ดั่งใจอย่างที่พูดกันมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายอมรับว่าเราอาจจะผิดหวังบ้าง แพ้บ้าง แต่สู้ต่อค่ะ จนชนะได้อะค่ะ สิ่งที่เราท้อนะคะ เราต้องมาเช็คกันดูว่าเราท้อแท้หรือท้อเทียมนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็พัก แต่ไม่ใช่ล้มเลิกหรือมัวท้อแท้จนละเป้าหมายไปค่ะ ข้อ3ค่ะมีความศรัทธาและความเชื่อที่ถูกต้องว่ายานพาหนะสู่ความสำเร็จคือตัวของเราเองค่ะ แท้จริงแล้วชีวิตอาจไม่ใช่การสร้างความสำเร็จ หากคือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อค้นพบตัวเองอีกคนหนึ่งที่ตัวเรายังไม่รู้จัก คนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม คนที่มีวินัย คนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ และเราคนใหม่ที่มีความเข้มแข็งและมีนิสัยที่ดีขึ้นจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายนะคะ และสิ่งสวยงามอย่างที่เรียนไว้แล้วนะคะ ไม่ใช่การที่เราได้ไปถึงเป้าหมาย แต่การที่เราได้นิสัยใหม่ๆ และเป็นเราคนใหม่เมื่อถึงเป้าหมายต่างหากค่ะ ข้อ4นะคะ ให้มีศรัทธาว่าณจุดหมายปลายทางหลังจากที่เราต่อสู้ต่อสู้แล้วต่อสู้อีกนะคะ จนความงามปรากฏนั้น รางวัลที่รออยู่ตรงจุดหมายปลายทาง จะเป็นรางวัลที่ผู้พิชิตหรือผู้ที่ผ่านเส้นทางได้เท่านั้น และผู้ที่ยอมไปก่อนนะคะ ท้อแท้ไปก่อนหรือพ่ายแพ้ไปก่อน ไม่เคยได้สัมผัสค่ะ สิ่งนั้นนะคะคือความงดงามของชีวิต และตัวตนใหม่ที่เป็นความสวยงามที่เราสร้างขึ้นเองค่ะ ข้อ 5 ค่ะ คือข้อเท็จจริงที่ว่าทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่มีทางลัดนะคะ แล้วถ้าเรารู้ว่าไม่มีทางลัดแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรล่ะ เพื่อให้เรามีกำลังใจถูกต้องไหมคะ การที่เราจะมีกำลังใจก็คือการใช้เทคนิคที่เล่ามาทั้งหมดค่ะ ให้เรามีความเชื่อความศรัทธาว่าทุกๆคนที่จะสำเร็จต้องผ่านเส้นทางเดียวกัน ก็คือการเส้นทางต่อสู้กับตนเองนะคะ การปลูกและบ่มเพาะนิสัยใหม่ค่ะ การอดทนจนความงามปรากฏค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์กับตัวเราเองได้จากทุกอย่างที่ผ่านมา ถ้าเรารู้ว่าไม่มีทางลัด เราก็จะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแนวคิดดีๆ และ How to ดีๆ จากหนังสือ The Promise Keeper คนประสบความสำเร็จคือนักรักษาสัญญา และอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงปีใหม่กันแล้ว แพรและทีมรายการ The Reader นะคะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ ลองมาตั้งเป้าหมายนะคะ ปีใหม่เป้าหมายใหม่ อาจจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ได้ที่เราเคยตั้งไว้แล้วเรายังทำไม่สำเร็จนะคะ หรือเป้าหมายใหม่ที่เราต้องการนะคะ มาสร้างปีที่ชีวิตเปี่ยมความหมายกันนะคะ และชีวิตจะมีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อเราเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ทำคำสัญญาให้ศักดิ์สิทธิ์ ความยากจะกลายเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณเป็นนักรักษาสัญญา แล้วพบกันใหม่กับ The Reader EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง